สวัสดีครับ สปริงเข้าแล้วนะครับ สปริงดักหมู งานชุบซิงค์ เมตร 20ตัวขายดีครับ สปริงจากโรงงานนะครับ ราคาส่งมีครับ นี่ สปริงดำ ลวดเหล็กเยอรมันครับ แบบนี้นิยมนะครับ เมตร 50เมตร 20พร้อมส่งทั่วประเทศครับ สนใจสอบถาม ลิงก์ที่เพจหรือกดดูตะกร้าใน Lazada ได้เลยครับ กำลังเข้าอีก 2-3 กระสอบครับ จัดส่งของ ต้องการด่วน ราคาทักมาคุยทักมาถามก็ได้ครับ ขอบคุณครับผม